TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi Nissan Navara เครื่องดื่ม S True Online
ครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดในรอบชิงชนะเลิศในรายการ
ค่ะ
Martial Warrior ชิงฝัน Action Star โดย True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี ครับ
ต้องบอกว่าในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะ เรามีผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สนับสนุนเส้นทางชิงฝันมาร่วมเป็นสักขีพยานกันมากมายเลยนะคะคุณซี
ครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าหนึ่งในนั้นนะครับคือผู้ที่สร้างสรรค์นะครับผลงานแอคชั่นสุดมาในวงการบันเทิงมานานนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเป็นผู้กำกับที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นรู้จักกันแน่นอนนะครับอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับและยังมีนะฮะกลุ่มนักแสดงนะฮะที่มาให้กำลังใจนะครับคือน้องกุญแจซอนนะครับผมคุณกี้รัชกรนะครับคุณเอ็กซ์ทิตินันและคุณปิงปิงระพัฒน์นะครับผมอยู่ทางด้านนู้นนะครับและพี่หนึ่งมาด้วยนะฮะมามาด้วยมาด้วยนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่นอกจากสักขีพยานที่นี่แล้วนะคะคนที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยนะคะก็คือคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะเพราะคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะที่จะตัดสินว่าใครที่จะได้เป็น
ครับผม
แอคชั่นสตาร์คนใหม่ในวงการบันเทิงไทยนะคะ
ครับ
โดยการร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส ผู้ชิงฝันที่คุณชื่นชอบมาที่เบอร์ สี่เจ็ดหกสี่หนึ่งศูนย์เก้า นะคะต้องรีบกันหน่อยนะคะเพราะวันนี้นี่โอ้ยใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ
ครับ ตื่นเต้นครับ บอกได้เลยครับตอนนี้บรรยากาศของเราในห้องส่งนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ตื่นเต้นมากก็เรียกว่าขนลุกตลอดเวลาแล้วบอกได้เลยครับว่าวันนี้สำคัญจริงๆนะฮะเพราะปกติแล้วเนี่ยเรียกว่าคุณครูในบ้าน
ใช่ค่ะ
Warrior Academy เนี่ย
ค่ะ
จะไม่ได้มามามาเชียร์ติดขอบสนามแบบนี้แต่วันนี้นะฮะมาให้กำลังใจด้วยนะครับนั่งอยู่ทางด้านนู้นเลยนะครับเอาละฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูของเราด้วยครับครูโหน่งครูรันครูเต๋านะครับครูนิกครูเม้งครูเบิร์ตครูปิ๊กครูทิมและครูเชอรี่มากันครบเลยนะครับวันนี้เรียกว่ารอบตัดสินสุดท้ายแล้วแล้วขอมาให้กำลังใจแบบติดขอบสนามหน่อยนะครับเอาล่ะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและนอกจากเหล่าคุณครูแล้วนะคะก็ยังมีอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งนะคะที่คอยสังเกตการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำผู้ชิงฝันของเรามาตลอดตั้งแต่เริ่มซีซั่นเลยนะคะจะเป็นใครไม่ได้ค่ะนอกจาก
ครับ
judges หรือว่าคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่านนะคะเริ่มจากคนแรกกันเลยค่ะฝรั่งหัวใจไทยทุกคำพูดเพื่อสร้างสรรค์ให้ผู้ชิงฝันก้าวต่อไปคุณโรเจอร์ พรีเดอร์หรือว่าแมดรอดค่ะ
ครับผม ท่านต่อไปเลยนะครับพูดน้อยต่อยหนักวิจารณ์หมัดต่อหมัดเลยนะครับแบบจริงใจพี่สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
ท่านถัดมานะคะพี่สาวคนสวยใจดีที่มีคำแนะนำดีๆให้กับน้องๆผู้ชิงฝันมาตลอดนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะคุณแคทลียาอิงลิชหรือพี่แคทค่ะ
ครับ มาท่านสุดท้ายนะครับผู้ชอบให้ผู้แข่งเข้าแข่งขันเราหลั่งน้ำตานะฮะ <laughs> ก็เรียกว่าผู้ปลุกปั้นแอคชั่นสตาร์ถึงวาจาจะคมดั่งมีดแต่หัวใจเขากรีดเพื่อสร้างนะครับคุณโอลิเวอร์บีเวอร์ครับ และในวันนี้นะฮะบอกว่าผมตื่นเต้นมากเลยเป็นพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ
และอีกบุคคลหนึ่งสำคัญมากคือผู้ที่ควบคุมนะครับดูแล Warrior Academy ที่สร้าง Action Star ทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่รู้จักในระดับโลกมาเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และที่แน่เป็นแฟนคลับของทุกๆคนด้วยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้นะครับให้เกียรตินะครับมามาเป็นคณะกรรมการและเป็นผู้กำกับในโชว์ของเราทั้งวันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือพี่ปรัชญาปิ่นแก้วครับ
เชื่อว่าตอนนี้น้องๆทุกคนนะคะกำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่ห้องส่งนี้หรือว่าที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ครับ
กับการแสดงสดในรอบตัดสินของกลุ่มที่หนึ่ง นั่นก็คือน้องเมย์ เอ็ม ดับเบิลยู สอง และน้องวิน เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะ ได้เลือกเพื่อนผู้ชิงฝันนะคะ
ครับผม
มาร่วมแสดงด้วยนั่นก็คือน้องพลอยและน้องยาวค่ะ
และสำหรับโชว์ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเกิดเพียงครั้งแรกเลยนะครับในในในรายการของเราเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการแสดงโชว์แบบ cinematic แบบ โฟร์ ดี แบบทะลุจอขึ้นมาเลยนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากการกำกับนะครับโดยพี่ปัญญาปิ่นแก้วของเราด้วยในวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าทะลุจอแบบไหนจะมันยังไงและจะเป็นอย่างไรตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
Martial Warrior The Movie ภาพยนตร์แอคชั่นรักสามเศร้าของเขาและเธอ วิน กวินทองมณี บอดี้การ์ดหนุ่มผู้อ่อนไหวในความรัก แต่มุ่งมั่นในหน้าที่ผู้พิทักษ์ยิ่งกว่าสิ่งใด
ก็วันนี้เล่นเป็นบอดี้การ์ดครับกับเมย์ก็มาคุ้มครองคุณหนูพลอยครับส่วนเรื่องแอคชั่นวันนี้ทั้งเอฟเฟกต์ท่าทางแล้วก็บทบาทเนี่ยมันเข้มข้นมาก
เมย์ประภัสสรธัญวานิบอดี้การ์ดสาวฝีมือเก่งกาจอดีตคนรักเก่าของวินที่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
บทบาทของเมย์ก็จะเป็นบริการนะคะ ก็มาปกป้องพี่พลอย มีการใช้อาวุธปืน แล้วก็จะเป็นดาบไทยค่ะอุ้ยได้ร่วมงานกับพี่ปรัชญาปิ่นแก้วนะคะ วันนี้ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษคนหนึ่งที่ว่าพี่ปรัชญาทำหนังให้เราเล่น
จะเห็นว่าเมย์เนี่ยจะถนัดเรื่องดาบไทย เพราะฉะนั้นเมย์จะได้พิสูจน์ให้คนดูได้ดูว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหน วินก็จะโชว์การต่อสู้มือเปล่า แล้วก็การต่อสู้รอบตัวที่วินสามารถจะทำให้ทุกคนดูประทับใจให้ได้ ซึ่งจะมาพิสูจน์ให้เราดูกันว่าใครกันแน่จะเป็น action star ตัวจริง
ก็ฝากด้วยนะคะ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ให้กับเมย์ด้วยนะคะ เมย์นะคะ เอ็ม ดับเบิลยู สอง ค่ะ
ครั้งนี้นะครับผมก็พยายามเต็มที่สุดความสามารถทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมวิน เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง ครับ ผมไม่คิดเลย ว่าจะเป็นคุณที่มาทำหน้าที่ในวันนี้
ก็ยายจอยป่วย ฉันก็เลยต้องมาทำแทน ไม่ดีใจเหรอ ที่ได้เจอคนที่เคยรักกัน
ผมอยู่กับปัจจุบัน และปัจจุบันของผมตอนนี้ มีหน้าที่ดูแลปกป้องคุณพลอย
<laughs> ใช่สิ แล้วก็แลดูจะเป็นหน้าที่ที่คุณเต็มใจทำซะด้วย ได้ยินมาว่าตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่คุณรับทำหน้าที่นี้ คุณทุ่มเททั้งใจเลยไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะวิน ฉันรู้สึกอุ่นใจทุกที่เลยที่มีเธอ
เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ดิฉันเจ้าหน้าที่ประภัสสรวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนอัมพรค่ะ น่ารักสไตล์คุณหนูไฮโซอย่างนี้นี่เอง พ่อบริการหนุ่มถึงได้ทำงานถวายชีวิต
ผมทำเต็มที่กับทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องงาน คุณก็น่าจะรู้
แล้วทำไมคุณ
หยุด เวลาปฏิบัติงาน อย่าพูดเรื่องส่วนตัว คุณอย่าลืมนะว่าคุณมีหน้าที่ดูแลปกป้องนายจ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นนายจ้างแค่วันเดียวก็เถอะ
วิน ถ่ายรูปให้หน่อยสิ มาถ่ายรูปด้วยกันดีมา มานี่เลย ยิ้มหน่อยได้ไหมซึ่ง ค่ะ
ครับ
คุณเจ้าหน้าที่คนใหม่ ช่วยไปห้องน้ำเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
ดิฉันชื่อเมย์ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียก
อืมคุณเจ้าหน้าที่เมย์รีบไปดูแลฉันหน่อยฉันจะเข้าห้องน้ำน่ะ
เดี๋ยว ผมหวังว่าคุณจะดูแลคุณพลอยได้เรียบร้อยดีนะ
เหยื่อไปทางแปดนาฬิกา
วิน
ลอย ลอย
คุณพลอย คุณพลอยครับ คุณพลอยผมมาช่วยแล้ว คุณพลอยทำใจดีๆไว้ครับ คุณพลอยผมมาช่วยแล้วครับ คุณพลอย
บอย
คุณพลอยผมมาช่วยแล้วทำใจดีๆไว้ครับ
บอย วิน
คุณพลอย คุณพลอยครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ผมดูแลคุณพลอยได้ไม่ดีพอ ถ้าผมปกป้องคุณพลอยได้ดีกว่านี้ คุณพลอยก็คง
คุณบอย
คุณพลอย
ฉันขอโทษ ที่ฉันปล่อยมันทำร้ายคุณ มียังไงคุณก็ไม่ตั้ง
ขอบใจนะ ขอบใจ เธอทั้งสองคน มากนะ
ไม่เป็นไร คุณพลอยไม่เป็นไร คุณพลอยต้องไม่เป็นไรครับ
ไม่ที่พยายาม ช่วยฉัน
ไม่เป็นไร พลอย
ฉัน
คุณก็ไม่เป็นไร คุณพลอย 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 คุณพลอยตื่นขึ้นมาสิคุณพลอย คุณพลอยเป็นอะไร คุณพลอย คุณพลอยตื่นขึ้นมา ผมจะดูแลคุณพลอยเองครับ คุณพลอย ผมจะดูแลสุดหัวใจ คุณพลอยตื่นขึ้นมา คุณพลอยอย่าหลับ คุณพลอย คุณพลอยตื่น คุณพลอย คุณพลอยตื่น คุณพลอย คุณพลอย คุณพลอย
วิน ฉันขอโทษ ไม่เป็นเพราะฉันนะ โอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องวินน้องพลอยน้องเมย์และน้องยาวด้วยนะครับ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณ
ขึ้นดิฉันขึ้นไม่ถูกเลยค่ะคุณ
มัน มันน่ากลัวมาก
บอกตรงๆนี่
มันน่ากลัวมาก
อ่ะไม่เป็นไรซีเดี๋ยวเราจะปกป้องซีเอง
นี่เล่นถึงเสาโรมันเลยเหรอเนี่ย เออพี่ปัดครับนอกจากจะลำบากนักแสดงลำบากพิธีกรด้วยนะฮะไม่รู้จะขึ้นทางไหนเลยนะฮะอ่าคุณอีฟครับเอายังไงดีครับ
ลำบากพิธีกรนะคะ โอ้ย นี่ต้อง ต้องบอกว่ามีครบรสนะคะคุณ
ครับ
มีทั้งตื่นเต้นดราม่าบู๊แอคชั่นล้างผลาญเสร็จแล้วมาต่อที่ดราม่าสุดท้าย
ครับ
โศกเศร้าเสียน้ำตาทั้งเหงื่อทั้งน้ำตานี่ไหลกันระนาวเลยนะคะรวมไปถึงคนในห้องส่งกันด้วยนะคะที่สำคัญต้องมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเรากันสักนิดนึงค่ะเริ่มต้นจากคนแรกที่วันนี้มาเป็นพิเศษจริงๆนะคะพี่ปรัดของเราค่ะว่ายังไงบ้างคะพี่
ครับผม ครับผม
ครับก็ยินดีด้วยครับที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองคนนะฮะ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกับเป็นพระเอกหนังหนังได้สบายๆเลยครับ แล้วก็เอ่อ การเป็น action star ที่ดีจะต้องมี การแสดงต้องมีรูปร่างหน้าตา แล้วก็การแสดงรูปการเคลื่อนไหวต่างๆ ต้องดึงดูดสายตาคนดู เมื่อกี้ตลอดเวลาการแสดงทั้งหมดเนี่ยดึงดูดสายตาผมได้ดีมากเลย อ่าช่วยเชียร์และให้กำลังใจสองคนนี้ด้วยครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ปัญญานะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
มาท่านต่อไปกันเลยนะครับ เชิญคุณโรเจอร์ครับ เชิญครับ
That was an excellent performance. Your cinematic and live show were at an international level, very professional. Win, you've come a long way. I'm impressed. May, you are looking like an international action star. Well done. Everyone at home, please show your support by voting for Win and May. Great work and good luck.
เอาละครับ ขอบคุณครับ คุณโรเจอร์ครับ คุณผู้ชมครับโรเจอร์บอกว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้นะฮะทั้งแบบที่เป็น cinematic แล้วก็แบบ live show นั้นแบบต่างประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาดีใจนะครับ ถึงความสามารถของทั้งสองคนที่ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ฝากของคุณฝากคุณผู้ชมนะครับให้ร่วมกันเชียร์พวกเขาด้วยนะครับเอาละครับ
ทีนี้เป็นคิวของมีดโกนอาบน้ำผึ้งของเรานะคะ
ครับ
ขอเชิญพี่เวอร์ค่ะ
คือผมก็ไม่รู้จะว่าอะไรเขาแล้วล่ะ เพราะว่าขนาดผู้กำกับ กับ โรเจอร์พูดขนาดนี้ จากคนที่เป็นศูนย์จนกลายได้รับคำชมจากสองผู้กำกับผู้กำกับแล้วก็โรเจอร์ได้เนี่ยผมถือว่าเยี่ยมละแต่สุดท้ายนี่คือการแข่งขันนะครับ คนที่จะไปได้ต่อหรือใครที่จะได้ที่หนึ่งนั้นต้องอยู่ที่ คุณผู้ชมที่กำลังชมการถ่ายทอดสดทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าชอบคู่นี้ ก็โหวตเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบพระคุณมากครับเอาละฮะขอขอบพระคุณคณะกรรมการเราทั้งสามท่านเลยนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าแฟนๆนะคะอยากจะเชียร์วินกับเมย์นะคะถ้าจะเชียร์น้องเมย์นะคะส่ง เอ็ม ดับเบิลยู สอง นะคะถ้าจะเชียร์น้องวินส่ง เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดหก สี่หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักสู้ที่ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมการแสดงจากน้องๆกลุ่มที่สองกันครับในรายการ Martial Warrior ในรอบตัดสินครับเดี๋ยวกลับมาครับ